สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ จะเดินทางไปที่ จังหวัดระนอง สองคันรถตู้นะครับตอนนี้เดินทางมาตอนเช้ามืด ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ อาการไป ระนองวันนี้ตั้งใจจะไปค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ ไปพักผ่อน พี่ๆน้องๆ ชวนไปพักผ่อน ที่จังหวัดระนองท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง จังหวัดพังงาท่านผู้ชมนี่เห็นภูเขาลักษณะนี้แล้ว นึกถึงพังงาได้เลยนะครับท่านผู้ชม ภูเขาก็มีสวดทรงที่สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวจะตัดลัด ไปที่จังหวัดระนอง ระนองระยองยะลาระนอง ระนอง ไม่ได้ครับลิ้นไม่ไปเลยระนอง ระยองยะลาระนองระยองยะลาท่านผู้ชมชมทิวทัศน์สองข้างทาง ไปจังหวัดระนองกันนะครับ เส้นทางนี้ท่านผู้ชมมีรถวิ่งสวนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เวลาท่านใดที่ไปก็ ต้องขับรถโดยระมัดระวังนะครับมีทั้งทางโค้ง
นั่นเนี่ยถึงได้พากระทะมากันนะพาปิกนิกมา
มีทั้งลงเขา เพราะว่ารถวิ่งสวนนะครับ มีสองเลนท่านผู้ชม ส่วนคันหน้านะครับก็หนึ่งคันนะครับรถตู้ เราวิ่งตามหลังกันไป วันนี้ท่านผู้ชมท้องฟ้า แจ่มใส นะครับ โล่งเลยทีเดียว แต่ว่าทางไป ระนองนี่ท่านผู้ชมจากจังหวัดกระบี่ไปเนี่ยประมาณ
มูนเอาช่างกิโลขายเดี๋ยวนี้เขาช่างเป็นกิโลขายเขาไปเคี่ยว
ไม่ประมาณนะครับ แต่ว่าก็ 250 กิโลนี่
เอาไปเคี่ยวทำไม้ทำมา
ไม่ขาดนะครับ ถนนบางช่วง
ทำถ่านทำอะไรไปเนี่ยเขาเรียกไม้เคี่ยวเอาเข้าโรงงานเคี่ยวบดละเอียด
ก็กำลัง ที่จะ ก่อสร้างกำลังก่อสร้างท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น
แล้วก็ไปอัด
มาเส้นนี้ก็ ต้อง
นี่แถวนี้มันทางเป็นนะ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เนี่ยลงหมดอันเนี่ย
โอ้ โอ้
นั่นเตรียมตัวตายแล้วหนูกันนั้น
หลวงพี่แคบเดินจำจวดจวดจวดเลยเว้ย หลวงพี่ก็เปียกเหมือนกัน <laughs> เห็นเป็นสายเลยน้ำเลยนะ
จะมวกตา ไม่รู้หนัวกัน
เนี่ย นั่นน่ะมีน้ำมานั่นกัน
หมาเขาอีเลยนะ
ไม่มีน้ำมาถวายมาแจกกันเนี่ยนะ
เออนะ มีคิดมาแล้วกูบอก
ถึงแล้วครับ ระนอง
ทำอย่างนี้ต่างจังหวัด
ตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับ
รถ
พอมาถึงจังหวัดระนองนี่เขตอำเภอเมืองนี่ท่านผู้ชม ฝนต
รถใต้ป้าน
กก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่พักนะครับที่อำเภอเมือง รีสอร์ท ชื่อว่าชาร์จแบตท่านผู้ชม ก็สถานที่ เป็น บ้านพัก มีลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วก็มี แอ่งน้ำธรรมชาติ ได้ลงเล่นกันเวลาอากาศร้อนๆก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ชาร์จแบต อำเภอเมือง จังหวัดระนองท่านผู้ชม ก็นอนที่นี่อีก หนึ่งคืนนะครับ วันนี้ ชวน พี่น้องชาว YouTube ชาว TikTok มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับ วันนี้มีแกงอะไรบ้างครับเอ่ย มีน้ำพริก แล้วก็มี
แตงกวาถั่ว
แตงกวาถั่ว
กระเจี๊ยบ
แล้วก
มะระ
็เป็นต้มยำ
ผัก แกงจืดแกงจืดแกงจืด
แกงจื
แกงจืดหมูสับ
ดหมูสับ
แล้วก็ผัดผัก รวม
ผัด
กุ้งสด
กุ้งสด ทอดไข่
ไข่เจียว
ทอดไข่แล้วก็แก
ลูกหมูอ่อนหมู
งหมูกระดูกอ่อน สำหรับผมเองนั้นก็คงจะ ฟันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็คงจะต้องขอกินน้ำพริก แล้วก็ต้มจืดนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ยังนอนอยู่ที่นี่ที่ชาร์จแบต จังหวัดระนองนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้พบกันนะครับ บ๊ายบาย นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆลุกมา รับ อากาศที่บริสุทธิ์ที่สดชื่นนะครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมอาจจะประมาณ 6-7 นาทีนะครับ แล้วก็ ให้ติดตามใน ตอนที่2นะครับเพราะว่าคลิปเดียวคงจะยาวเกินไปท่านผู้ชม ก็จะแวะเที่ยวชมสัก ที่สองที่นะครับแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดกระบี่ ตรงนี้เป็น ทางผ่านท่านผู้ชม ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง แคนยอน เป็นบ่อแร่เก่านะครับซึ่งมีความลึกมาก และตอนนี้ก็มีน้ำเต็มแล้วก็มีปลา มากมายนะครับนี่ปลา นี่คือ แคนยอนท่านผู้ชมอยู่ที่ระนอง เดี๋ยวอย่าลืม ติดตาม EP 2นะครับเพราะว่าเที่ยวระนองนี้คลิปอาจจะยาวเกินไปก็เลย ตัดเป็น7 นาทีไปท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง บ่อน้ำร้อน ระนองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องเดินข้ามสะพานแล้วไปชมบ่อน้ำร้อนท่านผู้ชมนี่ ร้อนมากนะครับบ่อน้ำร้อนนี่ ต้มไข่สุกนะครับนี่ โอ้ท่านผู้ชมไอขึ้นตลอดเวลานะครับนี่ ร้อนมากๆ ตรงนี้เป็น บ่อแม่ท่านผู้ชมนี่ แต่ก็จะ เวลาไปแช่น้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ บ่อแม่บ่อพ่อนี่จะเป็นสำหรับทำพิธีต่างๆ ก็ไปมองยืนอยู่ข้างบน แล้วก็ถ่ายลงมาก็ดูสวยงามนะครับ ข้ามสะพาน ไปขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะเดินทาง ต่อไป
หนึ่งตัว
แวะดูตลาด ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าตลาดพม่าท่านผู้ชม ก็ ลองเดินเข้ามาดูปลาที่นี่เขาขายปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กๆไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมเดินดูปลาแล้ว เขาชอบตัวใหญ่ๆ ในตลาดก็จะมีเสื้อผ้ามีกับข้าวนะครับก็จะเห็น ผู้คนที่เดินมาจ่ายตลาดกันฝักใฝ่เลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเข้ามานี่ครับท่านผู้ชมมาหาดบางเบนหรือว่าท่าเรือ หาดบางเบนนะครับแล้วก็ไปที่ หาดแหลมสน จังหวัดระนอง สภาพอากาศโดยทั่วไปนี่ท่านผู้ชมจะร้อนมากๆนะครับเพราะว่า ตอนใกล้เที่ยง แต่ก็ถือว่าภาพก็ยัง สวยงามนะครับในท้องทะเล นี่คือ หาดแหลมสนท่านผู้ชมหรือว่าอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับมีต้นสนเต็มนะครับนี่ เป็นอุทยาน แต่ก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆท่านผู้ชมถ้าออกไปชายหาดนี่ก็ร้อนเปรี้ยงเลย ก็ภาพก็ได้มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม